เนาะไปแจ้งน่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาถ่ายเพิ่นปอกหน่อไม้เพิ่นเอ็ดหน่อไม้อัดวะหน่อไม้อัดกับหน่อไม้ต้มอัดหน่อไม้อัดถุง
อัดถุง ครับ จากต้มแกงเที่ยง
จากต้มแกงเที่ยงจ้ะ แกงเที่ยงเมื่อวานเพิ่นแกงเห็ดละมื้อนี้แกงหน่อไม้ เห็ดเพิ่งทาม เห็ดเพิ่งทามดอกใหญ่ ใหญ่ๆดอกใหญ่ๆซ้ำพหนาคนเพิ่นได้นะ
อันนี้เพิ่นซื้อแล้วอันนี้ฮะ
กลัว
เพิ่นเพิ่นซื้อแล้วอันนี้ขายละ ได้กิโลกิโลห้าขีดเนาะ
โลครึ่ง
กิโลครึ่ง
สามร้อยเลยอยู่
สามร้อย
กิโลครึ่งแล้วนี่ ไปหาหน่อไม้หากได้เห็ดพ่อไปอยู่พุ่นละบังเอิญเห็นพุ่นละ พ่อไปอยู่ได้สิ
บังเอิญเห็นมนจนว่า
<laughs>
เนี่ยเห็นแล้วก็หมุนไปเลยเนาะ
เห็นแล้วก็หมดแล้วจ้ะ
อืม
บ่หมดมันสิได้บ่ติ
เรือตาอืม
ดูสิ
ว่านเรือตาสิ ผู้แซมก็ไปตั้งแต่ผู้ใดเอากลางอีกเกืองอีกกลางไป
อันนี้อันนี้แซมน้องไม้อันนี้ค่ะนี่
การเอา เฮ็ดอันนั้นดอกเฮ็ดอัน
แล้วโงกอ่ะ
ละงงละไปการเอาสันไปการเอาเที่ยงคืนผู้ใดได้เฮามาแกง
อ้อแล้วบ่เฮ็ดละงู
ไปเผาอันไปเผาเอา
ออกแล้วเขาจะไปก้านออก
อืม
ว่าผีหลอกบ่มีดอกผีว่าซั่นมีแต่คนละเสาเฮ็ดว่าซั่น
โอ้ยผีที่มีอย่างได้หนูเนาะ
บ่ได้มีผีว่าซั่น
มันก็คนนั่นแหละ
มีแต่คนนั่นล่ะซั่นพากันไปการเอาเฮ็ด พอดีเป็นไข้เป็นไข้นี่แหละ
แม่ยังบ่ได้กินเด้อเฮาหันเขาไปการกลางคืนเหรอ
เขาจะเออบ่ทันบ่ทัน ไปหันเห็นไว้อยู่บ่หาไปมันทำบ่มี
ก็มีแต่ผู้ชายเขาไปหาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
บ่มีแม่ยิง เขาไปการมาแล้วตู่ผู้ความสิไป
เขาได้เขาได้แล้วติ
เขาไม่นุ่มบ่เคยได้เทื่อเฮ็ดละโงกได้แต่เฮ็ดดินแหละเพิ่น
พอได้เฮ็ดดีเฮ็ดพอเนาะ
เฮ็ดเพิ่ง
เฮ็ดดินเฮ็ดเพาะมาเลย
เฮ็ดดึเพาะเฮ็ดเพิ่ง
เฮ็ดพวกเขาหัน ก็ว่าออกแล้วได้เฮ็ดพวกเขา เฮ็ดพวกเขา
คือเลยเป้มใช่เฮาเคยเอาคือเลย
เฮ็ดพวกเขาบ่
เออไปทั้งสวนหญ้าที่นโพนกอไผ่น้อยนั่นดิสัน
เท่า
เจ้าเก่งถามว่ามีบ่เป้มเออมีได้บ่เป้มเออได้อยู่นี่สัน
สั่ง สั่งหมอแบกให้ไหมเด้อ
อ่า
โพนนั่นแหละ
สีเหลืองมันบ่เห็นหู
อยู่พุ่นละติเฮาบ่จื้อเด้อค่ะ
อือ
บัดนี้ไปทางไหนบ่จื้อ
สวนหญ้าพุ่นแล ไปกะสิฮอดสวนหญ้าเฮาเก็บเอาเฮ็ดแล้วรถเฮาลงไปคือเฮือนค่ะอีพัดนี่ก็สวนหญ้าแหละ
ไปทาง
สีเหลืองแล้วบ่เห็นหุงซ่องไปรถเหลืองไปนำกันเบิด <laughs> ก็เลยบ่งบ่ออก สีขาวยังว่าใครสีขาว
อันยังบ่ทันได้เห็นจ้าเทื่อที่มันอยู่ในขี้ดินอันสุบรูปหั่นน่ะจักเห็นอยู่เพราะว่ามันบ่เห็นง่ายนะมันดำเนาะ
อืม
มันดำ
เฮ็ดเพิ่งเขามันดับ
เฮ็ดเพิ่ง
สีแดงมันสีดำแบบนี้เลยนี่นะ
มันสีดำติ
อือ
มันสีดำแบบนี้นะ
มันสีดำแบบนี้นะนี่เนี่ย
อืม
มันสีดำแบบนี้มันสิบ่เห็นนี่
อืม
ผู้ตาบ่ดีแน่นี่บ่เห็นเลยนี่ ดอกนี้ดอกใหญ่ใหญ่มากใหญ่ใหญ่ เต็มกองเลยพอดีดอกใหญ่ จนเต็มกองเลย
บ่ธรรมดาเพื่อสิหาได้
บ่ธรรมดาเพื่อสิหาได้ติ
ไปแต่ไปแต่ตีห้าจนนั้นมาแปดนาฬิกา
ที่หาเป็นนาฬิกา
นางเอ้ย
อันนี้น่ากินจังแกงใส่ไฟเลือดสดน้ำโกโก้
นอนละแม่นอนละแม่ นอนละแม
โอ้แซ่บขนาดเมื่อวานนี่หั่นบ่เห่ลือฮอด
่นอนละแม บ่นอนบ่
สดน้ำโกโก้แกงผักอีเลิศ
บ่เหลือฮอดหัวเหลือแต่ลายถ้วย
บ่นอนบ
เหลือแต่ลายถ้ว่ยติ
เออแซ่บแฮงเมื่อวานนั่นน้ำก็เกลี้ยง
เอ อ บ่นอนบ
มันดอกบ่ดีแกง
รุ่นนี้
่
ได้มันบ่จูมหลาย
รุ่นนี้พอดีค่ะงาม
บ่นอนบ
อืมดอกบ่ดีแกงแซ่บซะนะ
อืม
คนน้อยเอ้ยบ่นอนบ
ไปเบิ่งหม้อต้มเห็ดก่อ่น
อีนางบ่นอนบ่เออ ไห้ทั้งโอมือทั้งบ่มือตา
ได้จะ ได้จักเดือนแล้วหัน
หกเดือน
ทั้งไห้ทั้งบ่มือตา
หกเดือนกว่า
เอ้ย
แต่ดอกแข็งๆแต่ดอก
เออ จะหน่อยก็ได้ซักกระเท้าคืออะไรดอก
ดอกแข็งแข็ง
เจ็บขา
เจ็บเลย
สร้างสิ
จักปีแล้ว
เจ็บชีวิต
สบุเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดเหรอโอ้ยเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดรถ
อืม
เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเจ็บรถสิเหรอ
เกิดพร้อมกับเสากิ่งเลย
ขนาดรุ่นนี้ก็ยังเจ็บอยู่
น้ำหลังเราอยู่
ติ
วันนี้หอเจ็ดสิบเอ็ดก็ยังเจ็บ
ข่อยปีมาลง
สเกงปีขาน
อาเกงปีขาน ขานเถาะไหมเถาะ ขานเถาะ
เอวได้เจ็บอยู่บ่
ปล่อยเห็นปีสวด
เกิดคนละปี
เอวได้เจ็บอยู่บ่เอว เจ็บเสียหัวเข่าบ่เอวเจ็บอยู่บ่
แอลนี่ เจ็บ
เจ็บติ
ขึ้นมาอยู่นี่เลย ขึ้นมาอยู่นี่ ลงไป
กะกะสีเทาคือเฮ็ดนี่แหละเนาะทีแรกก็นุ่มๆแข็งๆตะปัด
ขา เออ
เออ
แหละต่อมากะสิกลางคน
ลาไป ลาไป
ล่าไปกะสิเฒ่าคือเฮ็ดนี่ละ คนก็ดี
เออเขาคือเฮ็ดนี่
สิเฒ่าคือเฮ็ดนี่แหละ
อืม
สร้างเป็นวะ
สร้างเป็นติ
ไปฉีดยากับบ่ไข้
บ่
กินยากับบ่ไข้ชุดนี่
อันนี้หันอันนี้หัน
แต่เก่าหันไข้ได้
อันนี้บ่ได้เฒ่าเลยค่ะนี่ แต่มันทางดอกใหญ่
ไปฉีดยาเมื่อวานอนมานี่นะ
บ่ได้เฒ่าทางดอกใหญ่ซื่อค่ะดอกนี้
เออ ค่อยค่ายค่ายค่อยไปฉีดยาแก้เส้นมันบ้านอหย่างบ้านแต่บ้านหยัง
แขนตะปอดอยู่ยังแขนตะปอดอยู่แต่หางดอกดอกใหญ่ดอกใหญ่
บ้านเหม็น ไปเขียนนะ
แขนตะปอด
แล้วเป็นเรื่อยๆลอยๆเลยเมื่อยเป็นเมื่อยมาเรื่อยหรือวันนี้
ดอกใหญ่ใหญ่
มาฉีดยาน้ำหมอลุง ไข้
อันนี้คือคือรุ่นรุ่นนี้กะที่นักกระตนกระตูเลยเนาะแขนแขนอยู่หันนักกระ
บ่ไข้เป็นอีก
เอาไม่เอาใส่อัน
ตนกระโตรุ่นนี้ รุ่นอัน โดนไปกัน
อันนั้นต้มบ่นะ
เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บแอวเจ็บหันเจ็บนี่เนาะ ลุกกระโอยนอนกระโอยเลยเด้
รถคัน ที่อยู่ร้าน นั่งง่าย
อันนี้น้อยสุดค่ะนี่จากใหญ่สุดอันนี้น้อยสุดอันนี้ เล็กเล็กสุด มันยังมีเล็กๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เล็ก
มีเล็กกว่านี้พี่
ใส่เล็กใส่เล็ก
พี่เล็กสุดหัน
ฮะ ใส่เล็กสุด
ว่าสิบ่เอาไปซูนมัน
โอ้อันนี้ฮะ
เออ
โอ้ยก็เอาเลย
โอ้ย
ที่ย่างบ่
อันนี้เล็กสุดอันนี้ เล็กสุด ใหญ่สุดเล็กสุด อันบายไปบายมาแล้วจังหน่อยกระเถ่าคามือเนี่ยคนซื้อกันยังบ่มาเอา
อืมแม่นหั่นเลย
แกงว่าอะไรมันสิเฒ่า
ผู้นี้นะมันสิเถ่าคามือแล้วจังหน่อยนี่
บ่มาเอาเพื่อว่าเขาว่าโอ๊ย
ผู้ซื้อก็ยังบ่มาเอาจักเทื่อ
เอาเอาเฮ็ดเฒ่าให้สิว่าแหละ
เออผู้นี้บายไปบายมา
มันบ่ได้เฒ่าได้นานมามันก็เฒ่าแล้ว
เออนานมากกระเถ่าแล้วเนาะ
ไปดูแฮ่งเฒ่า
เขียนตะปอดจังหน่อยเถ่าแล้วนี่
สิซื้อให้อันนี้บ่
จังหน่อยกระเถ่าได้นี่
แม่กินเออ
เราสิให้เมียเราพุ่นละแกง
เออ นี่แหละ
เห็นมาอยู่เช้านี้
เต็มพระโต
อืมมาผัดซุ้ม อันนี้ยังพนมา
อืม
มันอึดเราเอ้ยพาดไปหาเมื่อวานยังได้หน่อยๆนึงอืม
บ่ เต๊ เพราะว่าเมื่อนานเพิ่นเห็นเพิ่นเอาลงหั่นโอ้ได้หลายเด้
มื้อนั้นหลายแฮงเราว่ามันอึดเราว่าโพดเมื่อวานเราว่ามันอึด
เออ เต๊ โอ้มันอึดว่าติ
อืม
อืม
ก็บ่ว่าแล้วอึด
มื้อ มื้อนั้นหัน
อ่า
โอ้ยมื้อนั้นหันผี กองสมีลงมาอืม
สวนเลยบ่ สวนประตกเลย
พาโตแล้วขึ้นมาพี่อีกมีแต่ดอกน้อยๆ
บัดนี้เพิ่นเห็นนะเฮือนเพิ่นเพิ่นเอาเสือมันมาใส่เพิ่นแล้วมันออก
บ่ ออกแล้วบ่
ออกแล้วสามดอก ดอกซ้ำนี้ล่ะ
โอ้
เชื้อมาแต่ไส
ของไผ
เสือมัน
หอยผัด
เอาเสือมันมาแต่ป่าเพิ่นแล้วเอาดินมันมา
โอ้อันนี้ปาดออกแล้วไปทิ่ม
เออ
อันนี้
เออ
ใส่บ่
คือบ่ออกสันอยู่ในนางเอาม่วงนี่
สามปี
เด้
เสือมันหัน
สามปี
เออ
สามปีของท่านว่า
ปีกายนี้
เอาหาก็ได้ปีเดียว
เออ
เออได้ปีเดียว
พอดีขึ้นดอกสามนี่แหละของสาพัฒน์ค่ะสามดอก
ปี เออ
เสือเอามาอันเอามาแต่
อยู่หันเด้ไปเอาไปหาเบิ่งแล้วบ่บ่มีบ่น้องดีดาเพิ่นบ่เคยไปเอา
บักไส้ไปไว้ได้สองดอกเท่าประมือนี่เสีย
โอ้ยคน ยามดุ
โอ้
เจ้าหลายอยู่ฮะ
เออมีแต่เจ้าของติ
มีแต่เจ้าของ
เออคันฮู้จักแหล้ว
อืม
เบิดบ้าน
เจ้าของเยอะติ ได้สามดอกสามนี่แหละเพิ่นอันเพิ่นว่ามันมันขึ้นเองมันปลูกปลูกอยู่ในเฮือนนะเด็กสามนี่แหละเนี่ยแบบที่แหละตั้งจุรูปที่แหละ
อืม อยู่โรงเรียนไผสิมีเสือใส่มันหักไปออกแล้วโกอินซีอะนะฮะ
มันมีเสือบ่ เออ
อืมเดี๋ยวโรงเรียนฮะ
ฮะ
ดังยังผู้มื้อนี่ดังถ่านบ่ได้ดังพื้น
ฟืนแน่ทานแน่ ทานซื้อเอา
พอดี กะละมังหนึ่งเบิดสิเบิดละ
ซื้อทานเบิด
ปอก
ตามุ้ยเขาว่าจะไป
เท่าไหร่วะ
ปอกเฮ็ดกะละมังหนึ่งสิเบิดละ
เอาอัน เพิ่นลุงยันเว้าหั่น
อันนี้หน่อไม้อัดบ่อันนี้หน่อไม้เผาเผาน้ำบ่
เอาเอาอยู่ไส
เออเผาเผาอันนั้น
เอาอยู่ไส
อันนี้ไว้เผา
บ่อนไฟใหม่
ไว้เผาอันนี้
บ่อนเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเอา เพิ่นไปไล่ใส่บ่คิโล
โอ้อัน แดดเดี๋ยวไปไล่มองเดี๋ยวได้บ่ถ้าฝนตกบ่ได้ติ
อืม
ต้องตึกกระดุงฝนตกเนาะ
อืม
ถ้าไล่มองนี่ต้องให้มันแดดแดด นี่ก็ได้ป่า
มือนั้นกระแดดให้มันได้ปลาตอง
ได้ปลาตองค่ะติ ได้หลายบ่ปลาตอง
เออได้สองตัวมือนะฮะ
อืม
ตัวหนึ่งหัน
ถ้าว่าไอ้ส้มค่ะบ่
เออตัวหนึ่งหันโลสองขีดตัวหนึ่งหันโลห้าขีด
ส้มปลาตอง
โลจักบาท
โลห้าขีดเฮ้ยเอาโลละร้อยเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ เออหมด
ปลาตอง
ปลาตอง
อันนี้ อัดบ่อันนี้หรือหยัง
เอออันนี้อัดอัดน้ำจากแกงน้ำจะเลือกจากแกงอืม
อัด จักแกงน้ำ อืม จักแกงพร้อมอัดพร้อม อันนี้ต้มอันนี้
อืม เอาไว้โดนละเฮ็ดสองสั้น
ต้มกินกับอัน
ห้อยไว้แล้วดิ
แจ่วปลาแดกบอง
กับป่น
ห้อยได้
ป่นปลา
ปลาแดกบอง
ถุงแล้วห้อยไว้ทั้งใหม่
กับอัน
กับป่นปลา
ลาบปลาน่ะ
เอาฟางมัดเป็น
ลาบปลาลาบเนื้อแหละ
ลาบปลาลาบเนื้อแล้วนี่
อัดไว้ก็บ่ได้กิน หาดบักอันนี้มานะกูเนี่ย
แต่ตอนไอ
อีน้อยหั่นน่ะ
หน่อไม้สดตลอดแล้วดอนทอย
ตอนน้องหั่นน่ะ
อ้าย ให้แม่เอเมื่อกี้นี่ลังกระดาษ
อันนี้เอาไว้เผา
อืม
หน่อไม้ส้มแน่
เผาเอ็ดหน่อไม้ก้อยก็คักเลยเนาะ
หน่อไม้อัดแน่
เออนั่นแหละ
ก้อยนี่
แล้วก็ก้อย
ก็
คัก
ใส่สุกนั่นแหละ
แล้วก็อยาก
ฮะ
ดนตรีดนตรีเหรอมะถามมื้อนั้น
อยากกินก้อยอยู่
ก้อยแล้วก็กินกับผักขะยาผักขะยาอยู่ใส่มีเหรอ
โอ้ยก็มีแหละให้ดนตรีสามถุง
เด้เพิ่นซื้อแล้วเศร้าบาท
แต่ต้องปานเอามา
บ่
บางกี้เศร้าบาทบักหลายนะ
เพิ่นไปเก็บใส่
จักเต็มคู่หนึ่งเศร้า
มาหยัง
ผักขะยา
บาท อะไรเงี้ย
เอามากินกับก้อยหน่อไม้นะ
ก้อยเนมบุกแม่
ก้อยคักสมอำลำกับอันสุปนะ
ก็หยัง
คักก้อยหน่อไม้
ก้อยหน่อไม้
กับผักขะยาใส่กันแล้วเหรอ
อืมต้องป่าเนี่ยมาขาย
เพราะว่าแกงนะแกงตลอดอยู่นะบัดนี้ก้อยกับซุปเขาบ่ค่อยได้กินนะ
คู่ละเศร้าบาท
เอามากินกับผักขะยาเนี่ยโอ้ย
มันหาส่วนตัวมันแหละอันนี้เศร้าบาทนี่บ่
อืม
เพิ่งมึงเลยตีเดียว แล้วเห็นเพิ่งมึงเลย ดอกไง
ซอกเบิ่งเห็ดหั่นแหละโอ้หน่อไม้หั่นแหละ
เห็น
มันอยู่ใกล้ๆกัน
ในป่าหน่อไม้ฮะ
อืม กับกุกหน่อไม้กับกุกอันนี้มันออกอยู่ด้วยกัน ตั้งแต่หามันบ่จักหมอง
เออ <laughs> ไปหาหน่อไม้
ภาษาที่เฮ็ดน่ะบ่จักหมอง
หูจังบอนมันติ
ไปหาหน่อไม้เอาเห็นซื่อๆ
คันหูจังมองอะสิไปฮ้อนแล้วแน่ไปซะเลยนะ
อืม
เขาก็ไปการ
ผมจักหมองคือซุปไป
หมองที่ได้
เอาเลย
การนั่นแหละ
หมองที่ได้เมื่อวานบ่มี
บ่
อืม
อ่า
ที่เคยเจ้าไปการ
ซุปไปการเขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้าจักหมอง
ไปว่าไปฮ้อนเร่งไปฮ้อนมองมันเลยนะ
ใส่อุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอาเลยแหละ
โอ้ได้หลาย
เออ
ผ่ากลางสิ
เออค่ะเนี่ยยังไม่ได้ล้างล้างซะก่อน
ผ่าแล้วก็ไปต้ม
ยังสิล้างเออ
ล้างแล้วก็ ผ่าแล้วก็ไปต้ม
ยังสิล้างอันนี้ก็ยังสิล้าง
ว่าได้กินกับลาบลาบป่า
ยังสิล้างคือกันนะอันนี้ก็ได้จังสิได้จัก
จักเอ็ดแกงเนี่ยจักอันเอ็ด
อืม
หน่อไม้อัดแม่ถุงเนี่ยติ
จักกินข้าวแกงก็ยา
ความปลอดภัยนี่แหละเนาะ
อืม เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของ อีก๊อบบ่ได้ไปหาบ่เช้านี่
กับเพิ่น ฮะ
ก๊อบบ่ได้ไปหาที่เช้านี่
บ่
โอ้มันสิไปหาแต่ผู้สูงอายุเนาะ
ผู้สูงอายุกับผู้อันที่
อืม
กลุ่มเสี่ยงบ่
อืม
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะมื้ออื่นก็ติดตามตอนต่อไปค่ะว่ามื้ออื่นสิได้ไปไสแน่ ส่วนมื้อนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ รักษาตัวเองให้ดีด้วยนะคะผ่านพ้นโควิด พ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ โชคดีจงเป็นของท่านค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า